สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 12 ถึง 14 บันทึกว่า ทูตสวรรค์ว่าอย่าแตะต้องเด็กนั้น อย่าทำอะไรเขาเลย เพราะบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า และเจ้าไม่ได้หวงบุตรชาย คือบุตรชายคนเดียวของเจ้าไว้จากเรา อับราฮัมเงยหน้าขึ้นมองดู เห็นข้างหลังท่านมีแกะผู้ตัวหนึ่ง เขาของมันติดอยู่ในพุ่มไม้ทึบ อับราฮัมก็ไปจับแกะตัวนั้นมาถวายเป็นเครื่องบูชาแทนบุตรชาย อับราฮัมจึงเรียกสถานที่นั้นว่ายาเวยีเร อย่างที่เขาพูดกันทุกวันนี้ว่าทรงจัดไว้ให้บนภูเขาของพระยาเว ข้อคิดจากพระวจนะนะคะ พระเจ้าแห่งการจัดเตรียม พระวจนะตอนนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ในประการที่1ค่ะ แม้ในช่วงเวลาของการที่เรากำลังถูกทดสอบ หรือว่าถูกทดลองใจที่มาจากพระเจ